สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมมาอย่างไวเลยจ้ากับนี่เลยครับ Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge นะครับผมนี่เรียกได้ว่าเป็นเกมเต่านินจายุค แปดสิบ เก้าสิบ ในแนว action สอง ดี ที่ห่างเหินไปนานโอ้โห หลายสิบปีอะประมาณ สามสิบ กว่าปีได้อะครับผมนับตั้งแต่ภาค uh, Turtle in Time ที่ออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบสอง บนเครื่อง Super Famicom นี่แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ แน่นอนว่าทางค่าย dotemu เองก็ได้ ขุดเอากระบวนการเต่านินจายุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยมาทำเป็น Action สอง ดี ภาคใหม่เลยครับผม โดย Action สอง ดี ภาคใหม่ของเต่านินจายุค แปดสิบ เก้าสิบ นี้ขอเรียกว่าเป็นภาค ห้า ละกันนะครับผม อ่า โอเค เบื้องต้นก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ คลิปที่ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับผมนี่ฮะจะบอกว่าผมซื้อจาก eShop โซนญี่ปุ่นมานะครับผม อันนี้ผมเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมอาจจะงงว่า เอ๊ะ ตอนนี้ใน Nintendo Switch เนี่ยเล่นได้แล้วเหรอ คำตอบคือใช่ครับผม ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าผม pre-order มาจากเอ่อ eShop โซนญี่ปุ่นนะครับผม อ่า ผม pre-order eShop จากโซนญี่ปุ่นมาปุ๊บนะครับ สามารถเล่นได้ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนตอน สี่ ทุ่มนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ผมถ่ายทำวันที่ สิบหก มิถุนายนตอนช่วงประมาณ เก้าโมงกว่านี่แหละครับ เอ่อ เห็นได้ยินว่าใน eShop เนี่ย โดยเฉพาะใครที่ไปซื้อในโซนฝั่งอเมริกาเนี่ย อย่างเช่นโคลัมเบียและอเมริกาโดยตรงเนี่ยยังไม่สามารถเล่นได้นะครับในณขณะที่ผมถ่ายทำคลิปนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอผ่านไปหลายชั่วโมงเดี๋ยวก็ได้ได้เล่นแล้วล่ะครับผมถ้าใคร pre-order เอาไว้นะครับ โอเค เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูราคาในแต่ละโซนกันนะครับผม นี่คือราคาแต่ละโซนใน eShop ของ Nintendo Switch นะครับ ถูกสุดเลยก็คือนี่ครับเป็นโคลัมเบียนี่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเก้า บาทนะครับผม ต่อมานะครับ โซนญี่ปุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยที่ผม pre-order นะครับนี่ฮะราคา หกร้อยเจ็ดบาทจุดห้าสิบ หรือ หกร้อยเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับผมอ่าต่อมานะครับนี่โซนอเมริกาครับที่พวกเราคุ้นเคย ถ้าเป็นโซนอเมริกาเนี่ยราคา เจ็ดร้อยแปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด บาทนี่ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งฮ่องกงบ้างฮ่องกงไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเนาะรู้สึกว่ายังไม่มีนะครับอ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ละกันสำหรับราคาในฝั่งของ eShop ใน Nintendo Switch นะครับ ต่อมาเราจะมาดูฝั่ง Steam กันบ้างนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ฝั่ง Steam เนี่ย จะบอกว่ายังไม่มีราคากำหนดมาเลย มาแค่ Add to your wish list มีอยู่แค่นี้แหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับมาที่ฝั่ง PlayStation กันบ้าง ถ้าคุณผู้ชมมาดูฝั่ง PlayStation นี่เรียกได้ว่าน้ำตาไหลเลยก็ว่าได้ แต่ว่าผมจะเข้าไปที่ พี เอส Store ไทยนะครับ ราคามาครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ นี่ <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมครับ พอเห็นราคาครั้งแรกนี่ถึงกับเฮือกเลยอะจริงๆ ถ้าเป็นราคากลางตรงๆเลยนะ แปดร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็น พี เอส Plus สมัคร พี เอส Plus ไว้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ยฮะ ก็จะได้ราคา เจ็ดร้อยหกสิบ บาทเวลาซื้อนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆ ตอนนี้จะบอกว่าใน พี เอส Store ไทยนะครับผม คุณผู้ชมสามารถซื้อได้เลยครับผม อ่า ในราคาเนี่ยฮะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับว่าถ้าเป็น Plus อยู่แล้วก็จัดไป เจ็ดร้อยหกสิบ หรือจะเอาราคากลางไปเลย แปดร้อยสี่สิบห้า บาทประมาณนี้ครับ โอเค นี่ฮะ แล้วเกมนี้นะครับจะบอกว่าเล่นได้สูงสุด สี่ คน แต่เวลาเล่นออนไลน์เนี่ยเล่นได้สูงสุด หก คนนะครับผม โอเค นี่ฮะ ก็เบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเรื่องของราคาในอ่า Nintendo Switch eShop แต่ละโซนเอ่ยแล้วก็ใน พี เอส Store ไทยเอ่ยแล้วก็ใน Steam แต่ Steam นี่ต้องติดตามตอนต่อไปว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมสำหรับเต่านินจาการแก้แค้นของชเลเดอร์นะครับหรือเต่านินจาภาค ห้า แล้วกัน พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมี ห้า โหมดดังนี้เลย ก็จะมี Story Arcade How to Play Achievements แล้วก็ Options นะครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้นะครับ ขออนุญาตไปที่ Options ก่อนเลยจ้า นี่คุณผู้ชมครับ ผมซื้อจากโซนญี่ปุ่นมาสามารถเปลี่ยนเป็นภาษา English แบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะมีภาษาญี่ปุ่นด้วย ต่อมานะครับ เดี๋ยวขอลงมาข้างล่างละกันนี่ก็จะมีเรื่องของการปรับเสียง ปรับการสั่นของจอยนี่ปรับอะไรนู่นนั่นนี่เอาประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค และทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วเกมนี้มันเล่นอย่างไรเหรอ ง่ายๆครับ เข้าไปดูที่ how to play เลยครับ มันจะมีเป็นเขาเรียกกันดีอ่ะเป็น presentation ว่า อ๋อ วิธีการกดเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เบื้องต้นผมขอผ่านละกัน เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อเกมนี้มาแล้วเนี่ย คุณผู้ชมก็ไปดูเลยว่าเกมนี้มันเล่นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆ เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมแน่นอนว่าเกมนี้เล่นอย่างไรบ้างโดยเบื้องต้นนะครับ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของ Story และ Arcade กันบ้างนะครับผม โดยเบื้องต้นเลยก็คืออ่าตัวฉากแหละและเนื้อเรื่องอ่ะเหมือนกันเลยครับผม แล้วก็ในส่วนของจำนวนตัวนะครับผมเหมือนกันด้วยฮะ ทั้ง Story และ Arcade จะเริ่มต้นที่ สอง ตัวเสมอครับ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชม game over ไปแล้วเนี่ยแล้วเข้าศูนย์ตัวปุ๊บนะครับ จะเข้าสู่หน้าจอ Continue เลย เพียงแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถ Continue ได้สูงสุด สี่ ครั้งนะครับผม ถ้าหาก Continue เกิน สี่ ครั้งไปแล้ว game over ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้า แต่ว่า กรณีของ Continue ที่ผมได้พูดกับคุณผู้ชมไปนะครับ ผมเล่นใน Arcade Mode มาก่อน แต่ว่าใน Story Mode ผมไม่ชัวร์นะครับว่าถ้าหาก life เนี่ยครบศูนย์ตัวแล้วเนี่ยมันสามารถ Continue ได้ตลอดเวลาหรือว่า Continue ได้ สี่ ครั้งเท่านั้นหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทดลอง ยังไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับสำหรับการ Continue ในโหมด Story นะครับผมโอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับในโหมด Story เนี่ยนี่มันมีโหมด Continue ด้วย อันนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าก่อนที่ผมมาถ่ายทำคลิปนี้ผมเล่นไปโดยสังเขปแล้ว ผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นจบไปแล้ว สอง ฉาก แล้ว ยังไม่อยากเล่นฉาก สาม ตอนนี้เลยเลิกเล่นไปก่อน ช่วงเวลาต่อมานะครับแบบเฮ้ยกลับมาเล่นฉาก สามละอ่ะ พอเข้า เข้าเกมปุ๊บเนี่ยแล้วจะมาเล่นฉาก สาม จริงๆเลย คุณผู้ชมเข้า Continue ครับ แล้วก็ไปเล่นฉาก สาม ต่อได้เลยครับผมสำหรับ Story นะครับ ส่วน Arcade ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากละกันเนาะก็คือเหมือนเวลาคุณผู้ชมไปเล่นเกมตู้สมัยก่อนนะครับ หรืออย่างเช่นเต่านินจาภาคก่อนๆนะฮะ มันจะเป็นเดินตะลุยด่านที่แบบว่าไม่มี save ระหว่างทางอยู่แล้ว คือเล่นแบบเกมเดียวจบนะครับผม อ่า เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Story และ Arcade นะครับ ทีนี้ทั้งสองโหมดเนี้ย Story และ Arcade นะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกระดับความยากได้ครับ ก็จะมี Chill โอเคกับ Gallery ตรงนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็น Easy Normal กับ Hard นั่นแหละครับผม Arcade ก็เช่นกันครับนี่ฮะ ก็เลือกเป็น Easy Normal Hard ได้อะไรอย่างนี้นะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าโหมด Arcade และโหมด Story แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอเลือกตัวละครแบบนี้เลยครับผม ซึ่งโดยเริ่มต้นนะครับ สามารถเลือกตัวละครได้สูงสุด หก คนนะครับ ก็จะเป็นเต่านินจา สี่ คน มีเอพิโอนิวแล้วก็อาจารย์สปรินเตอร์นะครับ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมดูที่ Lash Speed และ Power ด้วย ซึ่งทั้ง หก คนนี้จะมีค่าความสามารถทั้ง สาม อย่างนี้ต่างกันออกไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นฉากแรกให้คุณให้คุณผู้ชมดูนะครับผม แล้วก็จะอธิบายการเล่นโดยเบื้องต้นด้วยนะครับ ไปชมกันจ้า นี่ฉากแรกนี่คือทำเอาคิดถึงสมัยนี้เลยอะ เต่านินจาภาคสี่อะฮะ มันขึ้น episode หนึ่งแล้วก็มีเงาบอสแบบนี้ฮะ เหมือนภาคสี่อะครับคุณผู้ชม โอเค เริ่มต้นนะครับ แน่นอนว่ามันจะมีการโจมตีนะครับ แต่ว่าการโจมตีมันจะแบ่งเป็น สี่ ฮิตนะครับ ก็คือกดโจมตี สี่ ฮิตเลย แล้วก็กดกระโดดครับ กระโดดแล้วก็มีกระโดดเตะอย่างนี้ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็มีกระโดด สอง จังหวะด้วยนะฮะ นี่กระโดด สอง จังหวะอย่างนี้ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมกดกระโดด สอง จังหวะแล้วสามารถโจมตีได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้วับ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 อย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ มันจะมีระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานั่นก็คือการหลบแบบนี้ครับ นี่ อ่า เมื่อกี้ขออภัยผิดพลาด เนี่ยฮะ การหลบอย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้การหลบนี้นะครับ เราสามารถกดเคาน์เตอร์ได้ เมื่อกี้เคาน์เตอร์แล้วล้มเหลวฮะ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ ก็คือหลบ หลบศัตรูจากการโจมตีได้ครับ แต่ว่าข้อดีคือถ้าศัตรูโจมตีแบบว่า เฮ้ย มันศัตรู โจมตีลุมล้อมมาอย่างเงี้ย เราจะไม่เสีย damage เลยครับ ระหว่างกดหลบแบบนี้ครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดปุ่มหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายครับนี่เป็นท่าไม้ตายอย่างนี้ โดยคุณผู้ชมสังเกตที่เกจตัวละครเราครับ มันจะมีเกจเป็นสีฟ้าอย่างนี้อยู่นั่นแหละครับ ก็คือเป็นเกจของท่าพิเศษครับผมอ่า เนี่ยฮะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับ gameplay ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกปุ่มหนึ่งนะฮะก็คือปุ่มการชาร์จโจมตีครับ ให้เรากดโจมตีค้างไว้ก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้ ถามว่ามีประโยชน์อย่างไร เอาไว้โจมตีศัตรูที่ใช้โล่หรือดาบกันอยู่ครับผม เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไปโจมตีศัตรูที่ใช้โล่หรือดาบกันนะครับ มันจะไม่กระทบสะทกสะท้านอะไรเลย ก็ต้องใช้ท่าแบบนี้ฮะในการโจมตีฮะนี่มันถึงจะได้ อีกฝ่ายมันถึงจะได้รับ damage นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม เกิดไปแล้วนี่โอเค นี่ฮะพวกฟุตกำลังคีย์คอมอยู่ครับแล้วแล้วมีตัวหนึ่งนี่คือเฮ้ยไม่มีจอเลยเหรอมาแล้วครับนี่ อันนี้คือพวกฟุตที่เราคุ้นเคยจะบอกคุณผู้ชมว่าพวกฟุตเนี่ยมันมีหลากหลาย type อยู่นะครับผมอ่าแต่นี่เป็นฟุตที่เราคุ้นเคยกันดีเป็นกีกี้อะฮะเออกีกี้ที่เราคุ้นเคย เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เจอฟุตสีฟ้ามาแล้วสีฟ้าคือมันจะเอาทองฟ้ามาครับผมไม้กระบองอะฮะ และทีนี้ฮะผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงครับเกมนี้มันจะมีเรื่องของการทุ่มด้วยแต่การทุ่มเนี่ยวิธีการทุ่มง่ายๆคือเข้าไปประชิดคู่ต่อสู้แบบนี้ฮะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านี่ฮะ มันจะมีอยู่สองแบบแบบแรกเมื่อกี้ฮะคือปาไปข้างหน้าแบบที่สองคือ นี่ปาออกไปนอกจอแบบนี้ฮะเหมือนสมัยภาคสี่เลยแล้วก็มีอีกปามีอีกทุ่มหนึ่งครับโอ้ไม่เป็นไรนี่เดียงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้มีอีกปาหนึ่งก็คือแบบนี้ครับ ซึ่งมีในภาคสี่ครับนี่แบบนี้อุ้ยมาติดฮะเอาใหม่ใหม่ นี่ฮะแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทุ่มมีสามแบบแบบนี้ฮะ แต่เอาจริงๆแล้วมันจะมีการกดปุ่มเพิ่มเติมด้วยแต่ว่ามันต้องไปเล่นสองคนนะฮะมันเป็นปุ่มที่แบบว่าในกรณีเล่นสองคน only นะครับ เอาเป็นว่าลองไปดูใน how to play เพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าวิธีการกดนู่นกดนี่เป็นอย่างไรนะครับผมเมามีอธิบายหมดเลยครับผมแต่นี่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยเบื้องต้นแล้วกันเอาล่ะตอนนี้เราต้องลุยต่อแล้วโอ้โหแล้วไอ้ฟุตสีฟ้านี่ไปเอาช้อนทำอาหารมาตีซะงั้นเนี่ย <laughs> แทนที่จะเป็นกระบองไม้กระบอกดันกลายเป็นโอ้โหเป็นเหมือนอช้อนทำอาหารเนี่ย อันนี้เอานี่มาเลยครับเนื้อที่แช่ในช่องฟรีซฮะ และทีนี้ฮะจะบอกคุณผู้ชมว่าในระหว่างที่เราล้มนะครับคุณผู้ชมสามารถกดตั้งท่ากลับมาปกติได้ฮะเหมือนเวลาคุณผู้ชมได้ Street Fighter ฮะ เนี่ยฮะตอนนี้เรามีตัวโล่ละ นี่ปังปังอย่างงี้เนี่ยถ้าเราโจมตีนี่มันไม่สะทกสะท้านฮะต้องชาร์จอย่างงี้ ตุ้มแบบนี้ฮะนี่ โอเคไปครับนี่แล้วก็มีเรื่องของการใช้วัตถุอ่านี่ฮะโอเค คือเอาง่ายๆครับว่าถ้าคุณผู้ชมโดนโจมตีแล้ว ลงไปที่พื้นนะครับ คุณผู้ชมสามารถกด กระโดดหรือว่ากดกลิ้งเนี่ยทำให้แบบว่ากลับมาตั้งตัวได้ทันนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวลองดูครับเนี่ยเมื่อกี้มันล้มเนี่ยเมื่อกี้นี่มันก็จะลุกอย่างเงี้ยครับอ่า ก็คือพอล้มไปที่พื้นปุ๊บก็อย่างที่เห็นนะครับคือสามารถทำให้ตั้งตัวมาได้อย่างรวดเร็วครับผม แต่ตอนนี้มันกันอยู่ครับ โอเคไปละ โอเคเรียบร้อย นี่แล้วมันเอากล้องเอต้องถ่ายสตูดิโอมานี่แหละอุ้ยโดนฟุตโจมตีอีกอ่าไม่เป็นไรครับ อ้าวอ้าวอุ้ยเนี่ยมันโดนจับฮะ เนี่ยเราจะเดี้ยงละจะบอกคุณผู้ชมว่าระหว่างทางมันจะมีพิซซ่าให้เราเก็บด้วยนะครับแต่ว่าพิซซ่าเกมนี้มันจะมีสองแบบก็คือเป็นพิซซ่าเติมพลังแล้วก็กล่องพิซซ่าที่แบบว่าเหมือนภาคสี่อะฮะถ้าหากว่าเราเก็บกล่องพิซซ่าอันหนึ่งในภาคสี่อะเต่านินจาเราก็จะแบบโจมตีวิบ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 อย่างนั้นนะฮะอ่าถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นภาคสี่มาก่อนนะฮะนั่นแหละครับผม แล้วก็มีอีกกล่องนึงครับขออภัยอีกกล่องหนึ่งก็คือทำให้เกจอ่าถ้าไม่ตายมัน infinity ครับแต่ว่าจะ infinity แค่สิบวิเท่านั้นนะครับผมก็คือสามารถใช้ท่าไม่ตายได้ตลอดเวลาครับแค่สิบวิเท่านั้น อ่าเบื้องเอาละครับเราจะมาเจอบอสตัวแรกครับผม นี่ฮะเจอบีบ๊อบครับบอสตัวแรก เนี่ยมันต้องใช้เทคนิคในการหลบฮะเวลาเจอศัตรูเวลาเจอบอสหรือเจอศัตรูครับผม เนี่ยสำคัญเลยภาคนี้คือต้องเน้นเทคนิคล้วนๆไม่ใช่สักแต่โจมตีครับ เนี่ยตอนนี้โจมตีไปเรื่อยๆแล้วคือระหว่างนี้ในตอนที่มึนนะครับผมนี่ฮะตอนมึนนี่นะฮะเราสามารถฉวยโอกาสใช้ท่าไม้ตายได้เลยมันจะลด damage ได้เยอะกว่าเดิมนี่เรียบร้อยครับโอเคก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับฉากแรกที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับแล้วพอเคลียร์ฉากปุ๊บนะครับ นี่ นี่มีขึ้นคะแนนแล้วก็นี่คาวาบังกะอย่างนี้เลยนะครับอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นใน story อะครับ ในแต่ละฉากก็จะมี challenge ด้วยแต่ว่าถ้าใน Arcade Mode มันมันจะไม่มี challenge นะครับผมโอเค เนี่ยฮะ ซึ่งกรณี Story Mode นะครับ สมมุติว่าถ้าจบฉากแรกปุ๊บนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าถ้าใน Arcade Mode นี่คือเป็นเส้นตรงไปเลยฮะ อย่างที่ได้บอกไปอะครับ อ่านี่ฮะ เดี๋ยวผมจะกดให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าสมมติ อ่าใน Story Mode นะครับ ถ้าหากว่าจะกลับมาเล่นต่อฉากสองนะครับ สมมตินะฮะ เราเข้า Continue เลย แล้วก็ นี่ฮะ ขึ้น How to Play อีกแล้ว เรา skip ก่อนครับ แล้วก็เลือกตัวละครอีก เนี่ยมันจะเสียเวลานิดนึงฮะ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากกลับมาเล่นฉากต่อไปนะครับผมแบบว่าอ่ะเดี๋ยวขอไปพักก่อนแล้วค่อยมาเล่นอีกทีนี่ฮะ ก็อย่างที่เห็นครับเข้า Continue แล้วก็มาเล่นฉากสองต่อได้เลยอะไรประมาณนี้จ้า แล้วทีนี้เราจะเล่นออนไลน์ หก คนกันได้อย่างไรนะครับผมเอาง่ายๆเลยครับก็คือคุณผู้ชมกดที่ Party Up นะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าตอนเข้าเกมคุณผู้ชมสามารถทำได้ โดยคุณผู้ชม Purse แล้วก็มันจะมีปุ่มให้เรา Party Up นะครับ พอคุณผู้ชมกดเข้าไปที่ Party Up แล้วนี่ฮะ ให้คุณผู้ชมกด Create Party ได้เลยครับผม และทีนี้ฮะคุณผู้ชมจะสร้างห้องเพื่อให้คนทั่วโลกมาเล่นได้หรือ Public หรือจะให้เพื่อนที่เรา add อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่เนี่ยเข้ามาเล่นได้ ส่วน Private น่าจะหมายถึงว่าเป็นการสร้างห้องแล้วก็มี password นะครับ เป็นการเจาะจงเลยว่าเฮ้ยเราชวนเฉพาะเพื่อนคนนี้มาเท่านั้นอะไรอย่างนี้มั้งครับผมอ่าก็เอาประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการสร้างห้องเพื่อเล่นออนไลน์ หก คนเล่นร่วมกันนะครับ และทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเล่นเกมนี้บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับผม แน่นอนว่า Support Joy Pro และ Joy-Con แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะเล่นแบบว่าสมมติอ่ะเราพาเพื่อนเข้ามาที่บ้านอย่างเงี้ย คุณผู้ชมสามารถแบ่ง Joy-Con ให้อีกคนหนึ่งเล่นได้เลย ก็คือจะเป็นแบบว่า ฝั่งซ้ายจะเป็นผม ฝั่งขวาจะเป็นเพื่อนผมที่มาที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถแบ่งแบบนี้ได้เนี่ยสูงสุด หก คนได้เลยครับผม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมี Joy-Con เนี่ยสามคู่ อ่า ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกมขบวนการเต่านินจา Shredder's Revenge ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม ขอรีวิวหลังเล่นโดยสังเขปเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงความยากของเกมนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่ามายากช่วงท้ายๆของเกมนะครับผม คือต้องขอสารภาพตรงๆกับคุณผู้ชมว่าทำไมผมถึงทำคลิปเป็นรีวิวหลังเล่นโดยสังเขปแทน เพราะว่าผมเล่นโหมด Arcade มานะครับผม เล่นไป สิบ กว่าฉาก game over จริงๆ ในช่วงฉาก สิบ กว่าๆนี่แหละครับผมทำไมผมมา game over จริงๆ ในฉาก สิบ กว่าๆ เพราะว่าผม continue ครบ สี่ ครั้งไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ผมพูดเป็นภาพรวมอย่างนี้ละกันนะครับว่า หลังจากที่ผมเล่นมา สิบ กว่าฉากนี่คือกลิ่นอายจากเต่านินจาภาค สอง และภาค สี่ เนี่ยมาใส่อยู่ในนี้เลยครับผม และนอกจากนี้เรื่องของ gameplay สนุกกว่าภาคก่อนๆอีกครับผม ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปนะครับว่า gameplay ของภาคนี้เป็นอย่างไรโดยเบื้องต้น ซึ่งคุณผู้ชมต้องไปดูอีกทีในโหมด How to Play นี่แหละครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนของระดับความยากแล้วก็ ความรู้สึกหลังเล่นใน Arcade Mode นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนเต่านินจายุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับคุณผู้ชมก็ไปซื้อมาเล่นได้เลยนะครับผมโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับรายการเมาท์มอยเกมตามใจฉันสวัสดีครับ